แต่วันนี้ถือว่าไม่เป็นรุ่นพี่ผม
เอากูถอดผ้าพันแผลเลยกูถอดผ้าพันแผลเลยไอ้สัตว์
โกรธมันเลยว่ะ
เดี๋ยวกูไปหยิบ
กูถอดผ้าพัน
เดี๋ยวกูไปหยิบเมาส์ในห้องก่อน
กูถอดผ้าพันแผลเลยไอ้เหี้ย โอ้โห
เดี๋ยวติดตั้ง macro กัน
DEATHMATCH
กูโหลดโปรแป๊บนึง
<laughs> นี่คือ
โหดมันก็โหดเด้อ
เออเกิน
ไอ้เหี้ยกูยิงตัวหน้าตัวหลังแม่งซ้อนแล้วกูก็ตายไอ้เหี้ย
กูเห็นไอ้ก้า
หมื่นนึงมั้ง
กูเห็นไอ้ก้าจะยิงกูหลายทีแล้วโดนหลอยบ่อยมากเหี้ยบ่อยเหี้ย
กูโดนบัฟตัวแข่ง
กูปล่อยกับแม่งไอ้สัตว์
เปลี่ยนด่านเปลี่ยนด่าน
เออเนี่ยนี่ไม่ใช่อันนี้
สปริตอะ
สปีดเออ
กูอยากยิงตัวแข่งอ่ะ
เออแก๊งตัวแข่งก่อนอันเนี้ย
แก๊งตัวแข่ง
เราพร้อมจะประหารแล้ว
แต่แม่งแก๊งกูว่าสามตัวเหมือนเมื่อกี้ ตูดระเบิดเลยไอ้เหี้ย
การ์ดกูซื้อ
สู้สิ่งนี้ไม่ได้
การ์ดกูซื้อมาแพงมากไอ้เหี้ย
ไม่ได้ถามครับ
มึงรู้จักโอดินเนี่ย
รู้จักโอปะ แต่ไม่ยินอ่ะ
โอ้
รู้จัก
อืม
กูเคยไปสระว่ายน้ำ ครั้งอ่ะ
เฮ้ย
ตัวแข่งเฟิร์สบัต
ไม่ใช่กู เออเออ
ตัวแข่งตัวแตก
เอ้ยดูด้วยคนไหนตัวแข่งอ่ะตัวแข่งเล่นเจ็ตแล้ว
ไอ้เหี้ย
อะไร เออเจ็ตแล้ว
มึงไม่รู้ว่าเจ็ตตัวบางสุดมันมองยากสุด
เมาส์กูเล่นไม่ได้อ่ะ
นิ่ง
ไม่ได้ถามไอ้เหี้ย ไม่ได้ถาม
เมาส์กูมันหลุด เมาส์กูหลุดเพื่อนใจเย็นดิเมาส์หลุดเนี่ย
สวย
ได้เลยได้เลย
กูเดินหันทางอยู่
ได้เลยได้เลย
ได้เลยเพื่อน
ไอ้เหี้ย
ได้เลย
เชื่อใจไม่ได้ไอ้สัส
โอ้โห
อะไรกัน
มีคนเดินตามกูมาเฮ้ยกูเห็นมึง
คิดเองคิดเองกะ
ไอ้เหี้ย
อะไรคือการกูเกิดปุ๊บกูโดนยิงเลยปะเนี่ย
แล้วทำไมเมาส์กูใช้ไม่ได้อะแล้วไอ้เหี้ยนี่ตามกูมาทำไมเนี่ยกูเห็นแบบแล้วกูเห็นมึงแบบแล้ว
วิ่ง วิ่งกันแบบ โอ้ โอ้
อย่า
ใหญ่ใหญ่ยา
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวบอกว่าหลุดอ่ะ
มาแล้วไง
Clone kill.
โอ้ยไอ้เหี้ยตัวแข่งยิงกูไอ้สัตว์โดน
เก็บความสะอาดนะมึงอ่ะอุ้ย เมาส์ฉันมาแล้วอย่างไรเลย อุ้ย
Enemy kill.
เหี้ย
Yikes.
อุ้ยเฮ้ยตัวแข่งเข้ามาอีกแล้วว่ะแก๊งแม่ง
ไว้สัตว์ ยึดเพลลวก
สวย
โอ้โห
อุ้ยไอ้เหี้ยกูอุ้ย
การแพ้เป็นเรื่องปกติไอ้สัตว์
เกือบตาย อุ้ยเกือบตาย
เดี๋ยวอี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  ไปไหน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 ไอ้ไอ้
เชนี่
ไอ้อย่าเพิ่งยิงกูจะเยก้า
เอ้ย นี่กูเล่นออปเปอเรเตอร์ดีกว่า ยิงใครไม่ตาย กูกระจอกขนาดนี้เลย
เฮ้ยกูอยู่ที่โหลเลยวะคุณต้องปั๊มคิวป่ะเนี่ย
กูเห็น I hear you เฮ้ยกูได้ยินเสียงยิง
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยโอ
มันรู้เลย
เล่นออฟอะไอ้เฮียขี้โกง เฮ้ย
Clone killed.
อ้าวแตกไปดิ
เฮ้ย เขามาอีกแล้ววะ
แต่
พัก
แพ้ใครก็ได้
มึงก็โหดคนนะ
สุดท้ายแด่เธอ
แพ้ใครก็ได้แพ้บอลไม่ได้
เอาเว้ยเริ่มเห็นผลจากการที่แม่งซ้อม ดูดเวลาแม่งไปชิบหาย
เออซ้อม stream มันก็ดีนะคนจะได้ดูเยอะ
อืมโหดสักทีนะ
ไม่โหดสักทีเอ้ยเหี้ย
ๆเออ ยินดีด้วย
สักทีนะ
โอ้โห
สักทีนะ
สักทีอะลานหัวกูเลยไอเวนบัดดี้เลยกล้าคำเหี้ยไหม
มาเถอะไอ้เปรตตอนนี้กูถือออฟมากูพร้อมใส่ทุกคน
มึงอยู่ไหนอะ
โอ้ยเฮียนี่นะไอ้เวน
ได้ไหมไอ้ปอน
อุ้ยเชื่อไม่โดน
โอ้โห ฟนาติก เฟนเนล
ไม่โดนหรอ
เว้ยดีแล้ว อุ้ยเฮียนี่นะ
Be faster.
ไม่ต้องล้อมตีเลยวะไม่เข้าใจเลยวะพวกมึงอะ
ใส่เชือกเหรอวะ
โอ้โห
เฮีย
ทั้งบน
โอ้ยตัวแข็งเฮ้ยใจเย็นนะ
ซ้ายใกล้กล้าขวาใครไม่รู้หลังไอ้เหี้ยแจ๊บไอ้สัตว์
เฮ้ยมึงเชื่อมึงจะหลอยกูได้เหรอไอ้เปรต เฮ้ยไอ้เหี้ย ทำเหรอ ไอ้เปรต เอ้าไอ้เหี้ยยิงกูไม่โดนนะไอ้เหี้ยดิ
เฮ้ยใครหลบวะ เออ
อุ้ยเชี่ยไม่โดนควิก
โอ้โห
ปืนปืนสับช้า
เอ้ย เรื่องแบบนี้ก็ดีเหมือนกันเว้ยเหี้ยมันฝึก
โอ้ ไอ้เหี้ยกู
ควิกโค
เชี่ยกูโหลอีกแล้วโอ้ยกูโหลอีกแล้ว
ใช่เหรอใช่เหรอ
กูโหลอีกแล้ว
กูเล่นออฟ
โอ้ไม่ใช่แค่เหี้ยเลย
กูว่าสักพัก
กูเล่นมึงเนี่ย
โอ้โห
ไม่อยากให้มันบอกตำแหน่งเลยอะ
ดีแล้วไอ้เหี้ยมันจะได้ไม่อยู่แบบ เป็นเป้าไอ้เหี้ย มันเดียว
ไม่อยากให้มันโชว์ตัวแมปเลยอะไม่มีจังหวะเข้าไปโจมตี
รุนแรง
ไอ้ที่นี่มันหลอยกูมันหลอยกู
ได้ของอร่อยนะ
อยากให้มันมีสกิล กูบอกเลยแมประเบิดอะไรเงี้ย
10 seconds left.
เคยมาโหดว่ะ
โอ้ยอร่อยสัตว์
ของอร่อย เฮ้ย จับของอร่อยอยู่ไม่เห็นหรอ โอ้แพ้ตัวแข่งอีกแล้วโอ้
โอ้ยโหลอีกแล้ว อุ้ยเหี้ยเหมือนเดิมเลย
โอ้ใช้ไม่ได้เลยอ่ะพวกเราไม่กากว่ะ ใครมันยิงกูเนี่ยไอ้เหี้ยแมปจบแล้ว
เหี้ยละเจ็บ ไอ้เชี่ยเอ้ย โหลไอ้สัตว์
I'm in motion, I'm obsessive like the ocean, I'm relentless, no promotion, still progressing, overdosing on these lessons, and these words my only weapon, cut you deep, oh yeah, I threaten, feel the